สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะ มาพบกับคุณครูในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนนักเรียนไปเรื่อง จำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 นะคะ เป็นไงคะทำได้ไหมคะ งานที่คุณครูฝากไว้ คงเสร็จแล้วเนาะ เอางี้แล้วกัน วันนี้คุณครูมาเติมเรื่อง จำนวน 0 นะคะนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วเปิดหน้า 12 นะคะ เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้ว ในหน้านี้ เราจะเรียนเกี่ยวกับจำนวน 0 นะคะจำนวน 0 หมายถึง สิ่งของต่างๆ ที่กำหนดให้มันจะมีค่าเท่ากับ 0 มันจะมีแต่ความว่างเปล่า มันไม่มีสิ่งใดๆอยู่ในจำนวนนั้นเลย เราเรียกว่าจำนวน 0 นะคะ มันไม่มีค่าเลยนะลูกคำว่า 0 มันไม่มีอะไรในตัวมันเลยนะคะ นักเรียนจำไว้ นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับจำนวน 0 อย่างเช่นนักเรียนดูหน้าที่ 12 นี้นะคะ เขาจะให้รูปภาพนักเรียนมา จะแบ่งเป็น 3 รูปภาพนะคะ จะมีอยู่ 3 ช่อง นักเรียนดูในช่องที่ 1 ดูในหนังสือของนักเรียนนะคะ ช่องที่ 1 มันจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับ ม้าหมุนนะคะ เด็กนักเรียนกำลังเล่นม้าหมุนนะคะ จะมีเด็กอยู่ทั้งหมด 4 คน 1 2 3 4 นะคะ ในภาพช่องแรกมีเด็กเล่นม้าหมุนอยู่ 4 คน ต่อไปช่องที่ 2 เด็กๆเล่นม้าหมุนอย่างสนุกสนานเลย อยู่ 4 คนเท่าเดิมนะคะ นักเรียนดูภาพไปเรื่อยๆ พร้อมกับคุณครูนะลูก ต่อไปพอมาช่องที่ 3 ปุ๊บ เหลือเด็กไหมคะ ไม่มีเด็กเลย นะคะ เด็กลงจากม้าหมุนหมดแล้ว นั่นคือจำนวน 0 นะคะคำว่า 0 เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าคำว่า 0 เนี่ยมันไม่มีค่าเลย ไม่มีสิ่งใดๆอยู่ในตัวมันเลย มันคือจำนวน 0 นั่นก็คือเห็นไหมคะ เนี่ยตอนแรกเลยช่องแรกมีเด็ก 4 คนกำลังนั่งเล่นม้าหมุนใช่ไหมคะ พอรูปที่ 2 เด็กก็ยังเล่นอยู่อย่างสนุกสนานเลย พอมาช่องที่ 3 ไม่มีเหลือเด็กเลย เด็กลงจากม้าหมุนหมดแล้ว บนม้าหมุนก็จึงไม่มีเด็กอยู่เลย มันคือจำนวน 0 พอเข้าใจหรือยังคะนักเรียน เข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้นักเรียน มาเขียนเรื่องเล่าเกี่ยวกับรูปภาพ 3 รูปภาพนี้นะคะ เราก็เริ่ม ช่องแรกเลยเราก็เขียนเลยว่ามีเด็กเล่นม้าหมุนกี่คนลูก4คน ต่อมาเด็กทั้ง4คนลงจากม้าหมุนใช่ไหมคะลงมาจากม้าหมุนหมดเลยไม่มีเด็กเล่นอยู่เลย บนม้าหมุน มีเด็ก0คนนะคะอันนี้เราเอาจากภาพเนี่ยมาเขียนเป็นเรื่องเล่านะคะคุณครูจะเขียนให้นักเรียนไว้ให้นักเรียน ทำทีหลังนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายต่อข้อต่อไปก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนค่อยมาเปิดคลิป แล้วดูแล้วเขียนตามคุณครูเพราะว่าคุณครูเข้าใจว่าน้องเนี่ยเพิ่งขึ้นมาจากอนุบาลมาเรียนชั้นป.1 บางคนยังเขียนหนังสือยังไม่ค่อย ถูกต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ คุณครูก็จะสอนให้นักเรียนนะคะ ต่อไปพอข้อ2นักเรียนดูในหนังสือข้อ2เขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีรูปภาพที่มีจำนวนเท่ากับ0นะคะ ทีนี้นักเรียนดูในหนังสือเลยในข้อ2ใหญ่นะคะให้นักเรียนระบายสีที่มีคำตอบเป็น0นักเรียนก็ดูรูปภาพแต่ละช่องนะคะอย่างเช่นช่องที่1เป็นตะกร้าที่มีไว้ใส่สำหรับผลไม้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้นักเรียนมาดูสิคะว่าตะกร้าใบนี้มันมีสิ่งของอยู่ไหมคะมีผลไม้อยู่ไหมมีไหมคะไม่มีเลยนั่นคือจำนวนอะไรลูก0นะคะ0คือตัวเลขที่ไม่มีค่าเลยไม่มีสิ่งของใดๆอยู่ใน ตัวมันเลยนะคะเราเรียกว่าจำนวน0ต่อไปช่องที่2ในกรงมีนกไหมคะมี มันไม่ใช่0นะคะต่อไปรูปที่3ในถาดมีไข่ กี่ฟองลูกมีไข่ไหมคะไม่มีเลยแม้กระทั่งฟองเดียวใช่ไหมคะมันคือจำนวน0นะคะต่อไปรูปที่4ในรูปภาพบนม้านั่งมีเด็กอยู่ไหมคะ มีไหมคะนักเรียนมี นะคะต่อไปพอช่องที่5ในจานมีขนมไหมคะมีสิ่งของอยู่บนในจานไหมคะไม่มีเลยมันคือจำนวน0ต่อไปรูปสุดท้ายในแจกันดอกไม้มีดอกไม้ไหมลูกมีไหมคะมีมันไม่ใช่0นะคะเพราะฉะนั้นคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสี รูปภาพที่เป็นคำตอบเป็น0เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ระบายรูปภาพที่มีค่าเท่ากับ0ถ้าอันรูปภาพไหนมีจำนวนอยู่มีรูปภาพอยู่นักเรียนไม่ต้องระบายนะคะระบายเฉพาะ ข้อที่เป็น0นะคะ เดี๋ยวนักเรียนค่อยทำนะลูกดูหน้าต่อไปก่อนนะคะหน้าที่13นะคะ นักเรียนดูหน้าที่13เจอหรือยังคะ เมื่อเจอแล้วทีนี้นักเรียนดูนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนับสิ่งของในแต่ละข้อ แล้วเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและเลขไทยนะคะ เลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยทีนี้นักเรียนมาดูในข้อ1ในข้อ1นักเรียนเห็นไหมคะเขาให้รูปภาพไอศครีมมาใช่ไหมคะแล้วให้นักเรียนนับไอศครีมซิว่ามันมีกี่ แท่งนะคะเอานับพร้อมคุณครูลูก1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหมคะมี8แท่งใช่ไหมเอานับใหม่สิ1 2 3 4 5 6 7 8คำสั่งเขาบอกว่าให้เขียนเลขฮินดูอาราบิกและเลขไทยเรานับแล้วได้8เราก็เขียนเลข8อาราบิก นะคะ8อาราบิก และ8ไทย เข้าใจไหมคะพอทำได้ไหมลูกได้นะคะง่ายๆนับรูปภาพแล้วเขียนเลขอาราบิกและเลขไทยนะคะ เปิดต่อไป อีกนิดนึงลูกหน้าที่14 14นะคะ ในข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่ในหน้า14เห็นไหมคะเจอหรือยังเจอแล้วคำสั่งเขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนเลขฮินดูอาราบิก จาก ตัวเลขที่เขาให้มามันเป็นตัวหนังสือ แล้วให้เขียนเป็นเลขอาราบิกอย่างเช่น ในไก่ตัวแรกนะคะ มันเป็นคำว่าเป็นตัวหนังสือคำว่าอะไรคะ6หอโอก6ใช่ไหมคะในไก่ตัวแรก แล้วให้นักเรียนเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกในตัวไก่ นะคะ นะคะเราก็เขียนเลข6อาราบิก นะคะง่ายๆทำได้ไหมลูก นักเรียนก็ดูซิไก่มีทั้งหมด10ตัวมันก็จะมีตัวหนังสืออยู่ครบเลยนะคะ10ตัวตั้งแต่เลข1ถึงเลข ขอโทษนะคะตั้งแต่เลข0ถึงเลข10นะคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งลูกข้อ3ใหญ่ ข้อ3ใหญ่ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือ โดย กำหนดตัวเลขไทยมาให้ นะคะอันนี้ยากขึ้นมานิดนึง นะคะอย่างเช่น ในหัว แครอทหัวแรกเลยเขาให้เลข3มาเลข3ไทยมานะคะ เลข3ไทย นะคะ ให้เขียนเป็นตัวหนังสือ นักเรียนสะกดไปพร้อมๆคุณครูสิลูกคำว่า3อันนี้เลข3ไทยใช่ไหมลูกเราเขียนเป็นตัวหนังสือก็ส อ ม 3นะคะไม่ยากเลยอีกข้อหนึ่งลูกเผื่อนักเรียนบางคน ดูไม่ทันนะคะสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะต่อไปอีกข้อหนึ่ง ในหัวแครอทเขาให้เลข7ไทยมา ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือสะกดสิลูกจอ เอดอ 7นะคะเขียนเป็นตัวหนังสือ นะคะ ที่เหลือคุณครูฝากไว้ให้นักเรียนทำการบ้านให้คุณครูนะคะ มีทั้งหมด หน้า10 2 13แล้วก็14นะคะ เดี๋ยวพอเปิดเทอมเดี๋ยวคุณครูตรวจให้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่นักเรียนทำให้คุณครูเสร็จแล้ว เดี๋ยวพอเปิดเทอมคุณครูก็ตรวจทีเดียวให้หมดเลยนะคะแต่คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนได้ทำนะคะจะได้รู้ได้เข้าใจว่าเปิดเทอมมา เราได้เรียนต่อจากเนื้อเรื่องที่เราเรียนไปแล้วนะคะ พอเข้าใจไหมลูก เข้าใจนะคะ ง่ายๆนะคะเป็นพื้นฐานของอนุบาล3ขึ้นมาแล้วนะคะทบทวนของอนุบาล3อยู่นะคะ ถ้านักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้ว สัปดาห์นี้วันนี้คุณครู ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ